และอีกอย่างหนึ่งผักตามฤดูกาลเด้อค่ะพี่น้องเด้อจะเป็นแนว เราทำแล้วเราก็สบายตัว มันเราสิ ขาดอีหยังจักอย่างถ้าเราบ่ทำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กันกับยายด่วนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายด่วนก็บ่มีอีหยัง อันนี้แหละค่ะพี่เพราะว่า เนี่ย ทุกเช้านะคะต่อไปนี้ทุกเช้าผักตะลุ่มริมรั้วนะคะพี่น้องเนาะยายด่วนจะชอบทานนะคะเวลาใดที่ยายด่วนท้องกันกับยายด่วนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายด่วนก็บ่มีอีหยัง อันนี้แหละค่ะพี่เพราะว่า เนี่ย ทุกเช้านะคะต่อไปนี้ทุกเช้าว่าเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็มีแห้งเลยค่ะพี่น้องมีมี มันก็คือจัง สบายโตค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายดวนที่เก็บผักบุ้งแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ยายดวนเคยไปเก็บผักบุ้งเลยเด้ค่ะพี่น้อง มันมันก็บ่ดีปานใดจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันมียาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็บ่จำเป็นก็บ่ต้องจับพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเอา อะบ่รู้แล้วค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายดวนก็ คิดยายดวนคิดเองเนาะค่ะเนาะยายดวนก็คิดตามเพราะว่ายายดวนก็ชอบผักนะคะพี่น้องเนาะชอบทานผักนะคะพี่น้องเนาะล้างด้วยไอ้ ไอ้โซดาก็ได้พี่น้องเออโซดามาแช่ก็ได้จ้ะพี่น้องเนาะมันก็จะ รักษาได้นี่ล้างก็คือเวลาล้างก็มักอยู่ค่ะ จังซี่แหละค่ะพี่น้องเนาะมันก็ทำให้ กินผักไปด้วยนะคะกินทานข้าวไปด้วยนะคะพี่น้องผลไม้ก็คือกันค่ะพี่นี่แหละผักแนะนำผักทานตามฤดูกาลนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะเวลาเราไปซื้อในตลาดเราก็ แนะนำให้ล้างดีๆนะคะพี่น้องเนาะ แล้ว ไอออกนะพี่น้องยายดวนว่าล้างยายดวนว่าล้างก็คือปลอดภัยกว่านะคะพี่น้องเนาะเออยายดวนก็ ล้างแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะ ยายดวนมีโรคประจำตัวค่ะพี่น้องอึบ ยายดวนมีโรคประจำตัวเนาะยายดวนก็ต้องระมัดระวังในการกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะผักตะลุ่มริมรั้วนะคะพี่น้องเนาะยายดวนจะชอบทานนะคะเวลาใดที่ยายดวนท้องพี่น้องผลไม้ก็กินตามฤดูกาลค่ะพี่น้องเออสำหรับผลไม้เบาหวานก็จะมีประมาณหมากฝรั่งค่ะพี่น้องนะ ฝรั่งที่ยายดวนกินได้นะคะไอ้ทุกอย่างล้างด้วยไอ้ ไอ้โซดาก็ได้พี่น้องเออโซดามาแช่ก็ได้จ้ะพี่น้องเนาะมันก็จะ รักษาได้นี่ล้างก็คือเวลาล้างก็ ถ้าเราถ้าเราบ่มีโรคเขาก็กินทานได้จ้ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะยายด่วนก็ศึกษา จากยายด่วนเองค่ะพี่น้องนะกินผักกินยาเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายด่วนที่มาคุยเรื่องการกินผักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ การกินผัก ผลไม้ ที่ให้มีประโยชน์เด้อค่ะทุกคนเด้อ ต้องแช่ไว้ซะก่อนนะค่ะพี่น้องเนาะไอ้แช่ผักไว้ค่ะพี่น้องพอแช่ผักไว้สักนาทีหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนถิ่นฐานเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายด่วนที่ อันกินอีหยังก็ต้องระวังแน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายด่วนมัน จังไดล่ะ ก็ก็ทุกคนก็ให้รักษาสุขภาพเพื่อยายด่วนก็ กินบ่ได้ค่ะพี่น้องเนาะมันก็จะมีความหวานแน่นิดหน่อยนะถ้าเรามีโรคอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรามีโรค มักอยู่ค่ะ จังซี่แหละค่ะพี่น้องเนาะมันก็ทำให้ กินผักไปด้วยนะคะกินทานข้าวไปด้วยนะคะพี่น้องผลไม้ก็คือกันค่ะพี่น้องผลไม้ก็กินตามฤดูกาลค่ะพี่น้องเออสำหรับผลไม้บ่หวานก็จะมีประมาณหมากฝรั่งค่ะพี่น้องนะ ฝรั่งที่ยายด่วนกินได้นะคะไอ้ทุกอย่าง กัน ไอออกนะพี่น้องยายด่วนว่าล้างยายด่วนว่าล้างก็คือปลอดภัยกว่านะคะพี่น้องเนาะเออยายด่วนก็ ล้างแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะ มาคุยเรื่องการกินผักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ การกินผัก ผลไม้ ที่ให้มีประโยชน์เด้อค่ะทุกคนเด้อ ไปเก็บผักบุ้งแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ยายด่วนเคยไปเก็บผักบุ้งเลยเด้ค่ะพี่น้อง มันมันก็บ่ดีปานใดจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันมียาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็บ่จำเป็นก็บ่ต้องตอนนั้นยายด่วนท้องผูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้ยายด่วนว่าเฮ็ดจังไดเนาะซั่นยายด่วนว่ายายด่วนก็เลยไปซื้ออันเก็บอันตำลึงนะคะตอนยายด่วนทำงานอยู่อันกุ้งใช่ค่ะพี่น้องก็กินได้ค่ะไอ้ผักตำผักตำลึงนี่นะคะพี่น้องก็เฮ็ดให้ระบายได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ระบายดีเลยนะคะยายด่วนเคยทานแล้วนะคะ ยายด่วน ยายด่วนมีโรคประจำตัวค่ะพี่น้องอึบ ยายด่วนมีโรคประจำตัวเนาะยายด่วนก็ต้องระมัดระวังในการกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้องแช่ไว้ซะก่อนนะค่ะพี่น้องเนาะไอ้แช่ผักไว้ค่ะพี่น้องพอแช่ผักไว้สักนาทีหนึ่งต้องแช่ไว้ซะก่อนนะค่ะพี่น้องเนาะไอ้แช่ผักไว้ค่ะพี่น้องพอแช่ผักไว้สักนาทีหนึ่งว่าเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็มีแห้งเลยค่ะพี่น้องมีมี มันก็คือจัง สบายตัวค่ะพี่น้องเพราะว่า ยายด่วน ก็ มีอัน อันกินอีหยังก็ต้องระวังแน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายด่วนมัน จังไดล่ะ ก็ก็ทุกคนก็ให้รักษาสุขภาพเพื่อยายด่วนก็จะลงกันนี่แหละค่ะออกกำลังกายแหละค่ะพี่น้องเนาะ อืมแต่ว่าอย่างอื่นก็มีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นอันกิจวัตรของยายด่วนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อัน มันจะมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องเนาะ มันจะมีสาร มันจะมีสารสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันยายด่วนเคยไปอันกินอีหยังก็ต้องระวังแน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายด่วนมัน จังไดล่ะ ก็ก็ทุกคนก็ให้รักษาสุขภาพคือผัก ผักนี่มันก็มีประโยชน์ไปหลายอย่างจ้ะพี่น้องถ้าถ้ากินได้นะคะพี่น้องเนาะมันก็จะทำให้ร่างกายเฮาได้รับ สารหยังว่าเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็มีแห้งเลยค่ะพี่น้องมีมี มันก็คือจัง สบายโตค่ะพี่น้องอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่า ตื่นเช้ามายายก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วยายก็สิไปเยี่ยมอืมยายดวนก็จะให้เบิ่งความเฮ็ดนาของยายดวนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาถ้าเฮาบ่มีโรคเฮาก็กินทานได้จ้ะพี่น้องเนาะอันนี้ค่ะยายดวนก็ศึกษา จากยายดวนเองค่ะพี่น้องนะกินผักกินยาเนาะกันกับยายดวนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายดวนก็บ่มีอีหยัง อันนี้แหละค่ะพี่เพราะว่า เนี่ย ทุกเช้านะคะต่อไปนี้ทุกเช้าตอนนั้นยายดวนท้องผูกนะคะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้ยายดวนว่าเฮ็ดจังไดเนาะสันยายดวนว่ายายดวนก็เลยไปซื้ออันเก็บอันตำลึงนะคะตอนยายดวนทำงานอยู่อันผัก ผักนี่มันก็มีประโยชน์ไปหลายอย่างจ้ะพี่น้องถ้าถ้ากินได้นะคะพี่น้องเนาะมันก็จะทำให้ร่างกายเฮาได้รับ สารหยัง จับพี่น้องนะคะพี่น้องเนาะเอาเอา ใช่ค่ะพี่น้องก็กินได้ค่ะไอ้ผักตำผักตำลึงนี่นะคะพี่น้องก็เฮ็ดให้ระบายได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ระบายดีเลยนะคะยายดวนเคยทานแล้วนะคะ ยายดวนกรุงเทพนะคะพี่น้อง แล้วเอามาลวกกินมาหยังกินโอ้ยได้ผลค่ะพี่น้องได้ผลค่ะจะเป็นยาระบายชนิดหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อ ผักตำลึงนะคะแล้วมาคุยเรื่องการกินผักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ การกินผัก ผลไม้ ที่ให้มีประโยชน์เด้อค่ะทุกคนเด้อ ทานค่ะพี่น้องผักเข้าตามฤดูกาลนะจะรักจะปลอดภัยกว่านะค่ะพี่น้องเนาะจากกระถินริมรั้วจากกระถินริมรั้วยายก็มากค่ะพี่น้อง มันก็จะกินหลายก็บ่ได้ที่ดีมากเลยค่ะพี่น้อง ผักตามฤดูกาลนะคะพี่น้องเนาะ และทีนี้ บ่ว่าจะผักอะไรผักกระถินริมรั้วผักตำลึงนะคะและอีกอย่างหนึ่งกับผักบุ้งค่ะผักบุ้งก็คือกันค่ะพี่น้อง ผักบุ้งเนี่ยก็ โอ้ยผักบุ้งนี่มันก็จะบ่ดีพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นมันจะมีตอนนั้นยายดวนท้องผูกนะคะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้ยายดวนว่าเฮ็ดจังไดเนาะสันยายดวนว่ายายดวนก็เลยไปซื้ออันเก็บอันตำลึงนะคะตอนยายดวนทำงานอยู่อัน อันกินอีหยังก็ต้องระวังแน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายดวนมัน จังไดล่ะ ก็ก็ทุกคนก็ให้รักษาสุขภาพเพื่อ มันจะมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องเนาะ มันจะมีสาร มันจะมีสารสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันยายดวนเคย กัน ไอออกนะพี่น้องยายดวนว่าล้างยายเดินว่าล้างก็คือปลอดภัยกว่านะคะพี่น้องเนาะเออยายดวนก็ ล้างแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะ กันกับยายดวนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายดวนก็บ่มีอีหยัง อันนี้แหละค่ะพี่เพราะว่า เนี่ย ทุกเช้านะคะต่อไปนี้ทุกเช้าผัก ผักนี่มันก็มีประโยชน์ไปหลายอย่างจ้ะพี่น้องถ้าถ้ากินได้นะคะพี่น้องเนาะมันก็จะทำให้ร่างกายเราได้รับ สารหยังก็ออกนะคะและอีกอย่างหนึ่งกับผักบุ้งค่ะผักบุ้งก็คือกันค่ะพี่น้อง ผักบุ้งเนี่ยก็ โอ้ยผักบุ้งนี่มันก็จะบ่ดีพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นมันจะมี สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนถิ่นฐานเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายดวนที่มักอยู่ค่ะ จังซี่แหละค่ะพี่น้องเนาะมันก็ทำให้ กินผักไปด้วยนะคะกินทานข้าวไปด้วยนะคะพี่น้องผลไม้ก็คือกันกับพี่น้องค่ะพี่น้องก็กินได้ค่ะ